เพื่อนๆครับ
ครับ ว่าไงคะ
เพื่อนๆครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ากลัวมากเลยมันใกล้เกินเหยียบออกไป
ทำไมปุ้มไม่ขยับทำไมปุ้มให้ object ขยับครับ
เอาหรือยังครับ
ได้เลยครับ
เปิดคลิปให้หน่อยครับ
สวัสดีชาว โซเชียลมีเดีย โอ้เขาตื่นเต้นนะ
ทำไมครับ
เขาไม่ได้ออกกล้องมานานแล้
สวัสดีจ้าครับสิ
ว สวัสดีจ้าครับมาพบกับ Palm Day วันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ เพราะเราจะลงวันอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่จริงๆแล้ว Palm Day จะลงทุกวัน เพื่อนๆเห็นยอด subscribe มันขึ้นเพื่อนๆต้องขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับ subscriber หน้าใหม่เข้ามาดูช่อง Palm Day จริงๆแล้วช่องรายการเนี้ยมัน run โดยเพื่อนผู้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดนะครับ
ฮะ
ในวันนี้เพื่อนๆอยากจะพูดว่า เออเพื่อนๆอยากชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมเกมหนึ่งนะคะ มันสนุกมาก มันชื่อเกมว่า Nonogram นะครับ อันนี้ โอ้ มันคือ Nonogram แล้วช่วงนี้เขากำลังมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Sport and Health อีกสองวันจะหมด เวลาแล้วก็เลยอยากชวนเพื่อนๆมาเล่นกันแล้วเล่นแล้วก็จะหยุดไม่ได้ non stop แบบเพื่อนๆนะคะ เมื่อเช้าเพื่อนๆกินข้าวไปจริงๆก็ไม่ใช่ข้าวหรอกค่ะเป็นอาหารเช้า มันก็คือโรตีแกงเขียวหวานนะคะ ซึ่งพอเพลินกินแล้วอะมันเผ็ดมากเลยอะตัวแกงเขียวหวาน ซึ่งเพลินๆไม่ใช่นักกินเผ็ดที่เก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ขนาดนั้นนะคะ เพลินๆก็เลยชวนปัมปัมมาช่วยกินหน่อย เพราะว่ามันเผ็ดเกินไปแล้วช่วงนี้ปัมปัมกินเผ็ดได้เก่งขึ้นมากๆจนเรียกตัวเองว่าเป็น Master of พริกไปแล้วอะค่ะแบบนั้น แล้วทีนี้เราก็พอกินเสร็จแล้วเพลินๆก็หลับปัมปัมก็หลับหลับกันทั้งคู่เลย แล้วก็เลยตื่นอีกทีนี่เลยค่ะบ่ายโมงกว่า แล้วพอตื่นมาแล้วเพลินๆก็เลยสั่งกาแฟจากเจ้าสุดโปรดก็คือ แอล โอ ซี ฮะพร้อมกับเมนูสุดยอดของ แอล โอ ซี นั่นก็คือแซนด์วิชโบราณคุณแม่ที่ข้างในเป็นหมูหยอง แต่นึกสภาพแซนด์วิชหมูหยอง มันไม่เรียกสภาพสิครับให้นึกภาพตามครับมันคือแซนด์วิชหมูหยองที่ใส่หมูหยองชุ่มฉ่ำกับน้ำมายองเนสแบบเต็มที่เลยครับแล้วก็มีโบโลน่าที่ไม่ได้เป็นแค่โบโลน่าเล็กๆ แต่เป็นโบโลน่าที่เต็มปากเต็มคำ เพราะฉะนั้นทุกๆคำที่กัดเข้าไปอ้อแล้วขนมปังอ่ะเขาเอาไปทาเนยแล้วก็ grill ก่อนจนข้างนอกกรอบแล้วอุ่นๆนะคะแล้วพอกินอ่ะมันจะได้ความกรอบความหอมเนยความมันนิดๆแล้วก็ความอร่อยอร่อยของหมูหยองน้ำสลัดกับโบโลน่าครับจริงๆเพื่อนอยากให้ทุกคนถ้าไป แอล โอ ซี ก็ลองเมนูนี้ดูนะคะแต่จริงๆแล้ว แอล โอ ซี มีอีกหลายเมนูที่อร่อยก็เช่นโดนัท cinnamon อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะไปพักผ่อนกันนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมตอนเย็นต่อครับมาดูกันว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับวันนี้ก็จะเจอกับเพื่อนทั้งวันเลยครับกับรายการนี้บ๊ายบายครับอ้อก่อนอื่นครับก่อนไปจากช่วงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆที่ช่อง Palm's Day by เพลินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาจิบังแล้ว เพื่อนจะสั่งเมนูอันนั้นอะเมนูที่เพื่อนเพิ่งค้นพบจากคราวที่แล้วก็คือเนงิชาชูเมน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันถูกสุด แล้วมันก็รสชาติใช้ได้เลยนะ อยากให้ทุกคนมาลองกินกัน ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า นั่นแหละปามปามอยู่หลังกล้อง
จะเสกไหม
ไม่เสก ฉันไม่อยากเสก แต่อีกเมนูลับที่เพิร์นชอบกินในฮาจิบังควรจะแชร์ดีไหมอ่ะ เพิร์นชอบกินเกาเหลาอ่ะ ที่สั่งข้าวน้ำซุปแล้วก็หมูชาชู
<laughs> อ่า เกาเหลาฮาจิบัง
ตอนแรกจะสั่งชาห้างแต่ชาห้างร้อยหนึ่งไง กินเนงิดีกว่า
อ่า ไม่กี่ถูกอ่ะ
เออ นั่นแหละจ้า
ไปไหนอะ
ไม่รู้
รอรอข้าวอ่ะ
รอสั่ง
แล้วเพิ่นคิดว่าปาล์มจะสั่งอะไร
ปาล์มจะสั่งเหมือนเพลินหนึ่งอัน
ไม่ใช่
อ้าวไหนปาล์มบอกอร่อยไง
อะไรอ่ะ
เนงิไง
เออว่ะนี่หีอร่อยนี่ว่ะสั่งตามไปรอดูกับข้าวกัน
ก่อนเธอจะไปนอนแล้วกัน เพราะว่าถ้าพูดว่าก่อนไปนอนทุกคนบางคนเขาก็ดูกลางวันเผลอหลับในที่ทำงานทำไงก็ไปนอนเฉยอย่างนี้เชื่อไปนอนตาม เออเมื่อกี้ปอมปอมเมื่อกี้ปอมปอมกับเพลินเพลินทำกุ้ง เพราะว่ามันเป็นแบบ anniversary เราเป็น feel surf and turf เพราะเมื่อวานกินเนื้อไปแล้ววันนี้ก็เลยกินกุ้งเป็นอาหารอาหารทะเลแหละใช่ไหมกุ้ง
อ่าแล้วอาหารบกอ่ะ
เนื้อไง
เนื้ออะไรอะวันนี้
เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานกินเนื้อวันนี้กินกุ้ง
เมื่อวานกินเนื้อไปแล้วเนื้อวัว
อืม
วันนี้ก็เลยกินกุ้งนั่นแหละเราอ่ะฝ่าวิกฤตกันมาค่อนข้างจะลำบากเลยช่วงที่ผ่านมา
ขี้มูกขี้มูกอ่ะ
ก่อนได้กุ้งอ่ะเรา
อืม
ฝ่าฝนฝ่าพายุ
ยังอยู่เลยยังอยู่เลยยังอยู่เลย
ปอมปอมตอนนี้ทำเอฟเฟกต์ไอ้นี่ได้ไหมเอฟเฟกต์แบบ ฟ้าเทาๆอ่ะดึงสีลงมาให้มันเทาๆหน่อยนึงแล้วก็เป็นปลอยฝน
อ่าแล้วมันเป็นไงแล้วมันเป็นไง
โอ้ฝ่าฝนไปอบผ้าแต่งเป็นเพลงไหมฝ่าฝนไปอบ
<laughs> เพลงอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ฝ่าฝนไปอบผ้าแล้วมันก็อบถึงกี่โมงอ่ะสองอ้อสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งแล้วเราอ่ะแบบเราอยากกินกุ้งกันวันนี้เรานัดว่าวันนี้เราจะกินกุ้งอบก็เลยไปดูตอนแรกจะไปแมคโครแต่ว่าเอ้ยปาบอกว่าชวนไปโลตัสดีกว่าพอไปถึงอ่ะประมาณสามทุ่มก่อนสี่ทุ่มมาสามทุ่มสี่สิบประมาณเนี้ยเขาล้างแผงกันหมดแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เป็นเสา ล้างแผงหมดแล้วอ่ะงั้นอ่ะก็เลยแบบห่อเหี่ยวแล้วก็ห่อเหี่ยวช่วงที่ห่อเหี่ยวเพลินฉุกคิดขึ้นมาได้ปิ๊ง ไปฟู้ดแลนด์ไง ไปซื้อกุ้งที่ฟู้ดแลนด์ฟู้ดแลนด์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เลยได้กุ้งมาทำ ก็เอาไปอบตามภาพที่เห็นนะนะปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมมั่วนิ่ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไหม
สุดท้ายก็ผสมน้ำจิ้มขวดก็เลยอร่อยขึ้นมาทันทีทันใด
<laughs> แล้วยังเหลือว่าน้ำจิ้มขวด
น้ำจิ้มขวดยังเหลืออยู่ในตู้เย็น แล้วก็มีอะไรนะ หมูยอยักษ์ของปาล์มครึ่งครึ่งครึ่งกระบอกอะ
อ่า
ครึ่งหมูยอ
อ่า
น่ะ แล้วก็นั่นแหละจบวันปามปามมาถ่ายเพลินๆ เพราะวันนี้เป็นปามปาม day by เพลินเพลิน day สวมรอย
เพราะเพลินเพลินพูดเองอ่ะ
ใช่ มันเป็นของเพลินมาตลอด แล้วก็จะเป็นของเพลินตลอด
ไม่มันไม่เคยมันไม่เคยเป็นไม่ไม่เคยเป็นไม่เคยเป็น
ไป <laughs>
ไปนอนซะ
อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ช่องนี้เราลงคลิปทุกวัน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆหน้าใหม่ เพื่อนๆหน้าเก่าและทุกๆคนที่ผ่านมาผ่านไป
ครับ
ขอให้เป็นวันที่ดี Have a nice day
ครับ
ปาล์มต้องพูดว่าไงนะ
<laughs>
ต้องพูดว่าอะไรนะ
ขอบคุณทุก
ขอบคุณทุกคนที่รับชม
ขอบคุณทุกการติดตามรับชม
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดี พอแล้วมั้ง พอแล้วนะ หรือให้รีวิวอะไรอีกรีวิวหอเสีย
ไม่ต้องแล้วพอแล้ว